อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่ผมกำลังทำเซิร์ฟกันเอง ก็สวัสดีครับทุกคนทุกคน วันนี้ผมก็ได้เวลาทำเซิร์ฟเนาะหลังจากที่เล่น FiveM มาระยะเวลาหนึ่ง ก็คือ อยู่ๆอ่ะก็อยากทำ FiveM ขึ้นมาเพราะว่าเล่นมาเยอะละ เลยคิดว่าน่าจะมีความรู้ในระดับหนึ่ง อันนี้ผมก็พากับน้องๆเนาะทำกับน้องๆในเรื่องของ FiveM ก็ได้แบบเฮ้ยเอาสคริปต์จากไหนมาดี เอานั่นจากไหนมาดีผมก็ได้พากันทำ ซึ่งประเด็นคือมันทำได้ แล้ว จุดประเด็นสำคัญคือพวกผมอะทำไปทำมาใช่ไหม มันชอบมีระบบ debug บ้างอะไรบ้างแอดมินใช้ไม่ได้บ้าง ยิงกันเล่นบ้าง แก้ไปแก้มา เอ้ามือถือไม่มี interface บ้าง คือตอนนี้พวกผมก็แบบเจอทางตันกันแบบหลายอย่างมากอะเออ ก็ขาพวกผมอะบินขาตอนนี้ยังบินกันไม่ได้ ถึงจะบินได้ก็เป็นอะไรไม่รู้อะเออ แบบอุ๊ยหายตัวละโอ้โห หายตัวแล้วต้องแบบวาร์ปกลับมาที่เดิมเงี้ย มันก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะ ผมก็อยากสอบถามพี่ๆกันหลายๆคนว่า เอ้ยทำ FiveM มาทำกันยังไง คือพวกผมอะเป็นมือสมัครเล่น แล้วถ้าถามว่าผมอะเป็นคนทำสคริปต์หรือเปล่า ก็จะบอกตอนนี้ว่า เฮ้ย ผมไม่ใช่คนทำสคริปต์นะเฮ้ย ผมแบบ เออว่ะเฮ้ยมันใช้ได้ดีว่ะ เฮ้ย มันโอเคว่ะ ก็บอกน้องนะ เฮ้ย นี่มันต้องแก้นะ ไอ้นั่นมันต้องแก้นะ คือผมบอกน้องอย่างเดียวเลย เพราะว่าผมทำเรื่องสคริปต์ไม่เป็น แต่น้องมันทำเป็น ผมก็เลยแบบ เออ ฝากแก้ด้วยนี่นะ ฝากนี่ด้วยนะ ส่วนผมอะมีหน้าที่แค่แบบลงทุนหาสคริปต์ ช่วยกันดู ช่วยกันลอง ผมก็ลองเสกนู่นเสกนี่ดู มันก็ยังจะมีแบบปัญหา debug เล็กๆน้อยๆ ความจริงก่อนที่ผมจะอยู่ตรงนี้ได้นะ พวกผมมีปัญหาที่ว่าเปิดเซิร์ฟปุ๊บมันหิวอาหาร เสกให้หลอดเต็มก็ทำไม่ได้ เออ มันก็เลยแบบโหมีปัญหาเยอะมาก ตอนนี้ผมก็ได้ลองเป็นสคริปต์ ตัวอันนี้นะ คือผมก็ได้แบบลองใช้กันอยู่ ลองทำกันอยู่ ก็แบบมีปัญหาบ้างอะไรกันบ้าง คือยิ่งตอนนี้แบบปัญหาเยอะมาก แล้วตอนนี้พวกผมกำลังแบบว่า กำลังคุยกันเลยว่า เอ้ย จะเปิดวันไหนอะไรยังไง คือทำยังไม่เสร็จเลย hello hello my friend ยังทำไม่เสร็จเลย ก็คือคุยกันละ ทำอะไรยังไงกันต่อ ไปยังไงกันต่อ อันนี้ไหม ไอ้นั่นไหม คือเรื่องที่ว่าผมจะทำสคริปต์ตัวเนี้ยเป็น เซิร์ฟเวอร์แบบ ยุคเก่า เออ คือเรื่องผมเห็นหลายๆคนเขาเล่นแบบเซิร์ฟเวอร์แบบยุคใหม่เนาะ เฮ้ย ไอ้นั่นมันดี ไอ้อย่างงี้มาใช้ ไอ้นั่นมาใช้ดีกว่า ผมก็แบบ เออ มันก็ดีแหละยุคใหม่ๆ แต่พอดีผมเป็นพวกแบบว่า อยากลองของเล่นยุคเก่าๆอ่ะ เออ มันก็ยังแบบ ต้องปรับแก้ปรับจูนกันบ้างอะไรกันบ้าง เพราะว่า บางอย่างอ่ะ มัน มันไม่ใช่ไม่ดี มันมันดี แต่พวกผมแค่ชอบเล่นแบบยุคเก่าๆอะไรอีกอย่าง ทุกคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยที่ยอดเล่นยกกล่าวพันเพราะนี่อาอาจจะมีส่วนหนึ่งเพราะว่าพวกผมก็ทุนกันไม่หนา จริงๆ ที่ทุกคนเห็นกันอย่างเงี้ย ผมพูดตรงว่าพวกผมลงทุนกันไปแค่ ไม่ถึงพันด้วยซ้ำอ่ะ เพราะว่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเครื่องแบบ โน้ตบุ๊กผมเองเนาะคือแค่แบบลองเปิดโน้ตบุ๊กดูก่อนแล้วก็ ถ้ามันได้มันผ่านปุ๊บก็เปิดไปเช่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์มาลองเปิดดูประมาณนั้น ก็เช่าครั้งหนึ่งก็อาทิตย์หนึ่งเงี้ยก็แบบหลายร้อยอ่ะถ้าตีตีไปตอนนี้ที่พวกผมทำกันอยู่ว่าน่าจะหมดประมาณสัก พันนิดๆใช่เกือบเกือบพันเกือบเกือบพันไม่ยังไม่ถึงพันเลยเกือบแต่แค่เกือบเกือบ แต่ผมมันโชคดีที่ว่าผมมีคนที่หนึ่ง เก่งด้านสคริปต์เก่งด้านโค้ดเขามาช่วยทำให้เขามา run ให้เนาะเออ มันโชคดีที่ว่าผมแบบเจอน้องๆเจอหลายๆคนที่แบบเฮ้ย เขามีพี่ที่ทำไอ้นี่เป็นเขามีนั่นที่ทำนี่เป็นเนี่ยผมก็เลยแบบเฮ้ยสบายแล้วกูกูก็แบบให้เขาช่วยเลยอย่างเงี้ยเออ เอาคนละไม้คนละมือเอ้าคุยเลยคุยอย่างเงี้ย ก็พอทำไปได้สักพักใช่ไหมพวกผมก็เจอปัญหา ก็คือเรื่องการบิน เนาะแอดมินมันบินเนี่ยไม่ค่อยได้ผมก็เลยคุยกับน้องว่ามันแก้ยังไงดีวะน้องพี่อะไรยังไงดีวะ ผมก็เลยโอเค ให้น้องมันช่วยแก้มันจัดการ น้องมันจัดการคุณรู้ไหม น้องมันแบบผมไม่ใครให้พี่ชายคนหนึ่งอ่ะเออของน้องผมอ่ะ แก้แบบให้มันเปิดเซิร์ฟได้พอเปิดเซิร์ฟได้ แล้วเรื่องแอดมินบินเขาบอกว่าบินไม่ได้ อ้าวชิบหายแล้วไงบินไม่ได้ พวกผมคิดเลยไอ้เอาไงดีวะสักพักไอ้เจ้าเบฟมาพอดีมันบอกว่าพี่ เดี๋ยวผมขอลองแก้นั่นนี่แก้นั่นแก้นั่นนะแก้นี่นะพอมันแก้เว้ย มันใช้เวลานานไหมก็ถือว่านานนะ ประมาณก็หลายก็สองวันอะ วันสองวันมันแก้ทำแอดมินบินได้ แล้วประเด็นคือแอดมินที่ผมใช้กันนี้จะเป็นแอดมินอยู่สองแบบเนาะ จะไม่ได้แค่แบบแค่อันเดียว จะมีของตัวอื่นเข้ามาด้วยแบบมาช่วยในแบบตัวหลักเพราะว่าตัวหลักมันใช้ไม่ได้เออ ไม่มีปัญหา พวกผมก็เลยแบบโอเคงั้นเอาอย่างนี้เลยละกันอย่างเงี้ยเออ ก็ได้ลองทำได้ลองอะไรกันด้วยแต่ผมยอมว่าน้องมันเก่งมากๆคือน้องอายุน้อยนะเป็นเด็กคนหนึ่งที่เก่งมากๆผมก็ยอมรับเลยผมว่าผมโตผมยังทำไม่เป็นอ่ะเออ ผมก็เลยให้น้องมันทำ พอทีนี้พวกผมบินได้อะไรกันได้ใช่ไหม โอ้โหก็แบบโอ้ยเก่งจังอย่างนั้นอย่างนี้ทีนี้ผมก็คุยละเอ้ยเอาไงต่อทีนี้ พวกผมก็เลยพากันหาบั๊กโค้ดเลยพอบินได้พวกผมพากันลองทุกอย่าง อ้าวร้านค้ามีปัญหา ให้น้องมาจัดการร้านค้าน้องมันก็ดึงร้านค้าเนาะ ดึงร้านค้าไว้ตรง ใต้สอนอที่มีไฟ ทีนี้จากที่เดิมที่แบบว่าร้านค้ารถอะมันแบบเลือกโอ้โหอืดก็อืดทีเปลี่ยนปุ๊บลื่นปื๊ดเลย พอเปลี่ยนมันลื่นปุ๊บก็แก้อีก ก็แก้เรื่องของ อ่าการเบิกรถการพาวรถของในตัวของนั่นนู่นนี่พวกผมก็พากันแก้เนาะพอแก้เสร็จทีนี้พวกผมก็คุยกันว่าเอ้ยเลเบลเนี่ยไว้ตรงไหน คือเลเบลเดิมอ่ะมันเป็นของอันเก่าใช่ไหมพวกผมก็เลยว่าเอ๊ะ งั้นเลเบลตัวเนี้ยพวกผมว่าจะกลับเป็นเหมือนของ What City อ่าของ What City หรือ Familiar นี่แหละ ที่มันจะอยู่แถวแถวโกดังอ่ะเพราะว่าผมเคยเล่นมาไงผมแบบเอ้ย เออว่ะพวกวอตพวกนี้มันไว้ตรงนี้นี่ผมก็เลยแบบงั้นดึงไว้ตรงนี้ดีกว่าอย่างเงี้ย แล้วก็เรื่องระบบการฟาร์มเนี่ยผมก็มีปัญหานะที่ว่าอ้าวถ้าไปฟาร์มใช่ไหมมันไม่สามารถแบบขับรถ แบบว่าขับรถเข้าไปในปุ๊บอ่าเข้าไปจุดในวงฟาร์มปุ๊บมันเก็บให้เลยไม่มีเออมันไม่มีมันมีปัญหาแล้วทีนี้ โอ้โหตะกี้กันเอ๊ะไอ้บ้า กูทำไงดีวะแลซ้ายแลขวางั้นก็แบบ อ่ะฝักแก้ด้วยน้องพี่อย่างเงี้ยเออ พอฝักแก้อะไรเสร็จใช่ไหม ทีเนี้ยประเด็นคือคุณรู้เปล่าว่าผมทำทุกอย่างเลยเว้ยแก้ทุกอย่างเลยเว้ยเหลือแค่มือถือกับ ของเรื่องจุดฟาร์มอะทุกอย่างมันมีหมดเลยแต่ทีเนี้ย ก็คือเลี้ยงสัตว์สัตว์เลี้ยงเนี่ยพวกผมลองไปเลี้ยงกันละ มันไม่ขึ้นเออ มันไม่ขึ้นให้เห็นว่ามันมีแบบว่าเป็นของสัตว์เลี้ยง พวกผมก็ชิบหายกันเลยทีนี้ แบบโอ้โห แย่ละแย่ละ แก้ไงดีแก้ไงดีมึงดูซ้ายดูขวาดิน้องพี่ สรุป พวกผมก็เลยไม่รู้อะไรพวกนี้จริงๆเว้ย น้องมันก็จนปัญญาแล้วใช่ไหมเออพอจนปัญญาปุ๊บผมก็โทรไปหาคนหนึ่ง ขอให้พูดชื่อแอปนะชื่อ Fastwork เออ ก็ไปที่ Fastwork ผมเห็นคนเขาบอกว่า ถ้ารับ ปรับเกมเริ่มต้น สามพัน ของ FiveM เริ่มต้น สามพัน ผมแบบอุ้ยเชี่ยราคาถูกจังวะ คุณรู้ไหมว่าผมโทรไป ผมก็ทักทายว่าพี่ครับมันไอ้นี่ยังไงไอ้นั่นยังไงผมก็เลยแบบ ใช้วิสาสะขออนุญาตโทรหาเขาเลยอย่างเงี้ยเขาแบบเออพี่ครับว่างว่างคุยไหมครับ ผมก็เลยแบบโทรไปเลย เออ พอเขาบอกว่าผมเขาว่างโทรอย่างเงี้ยผมก็โทรไปนะอ่าพี่ครับพอดีถ้าผมให้พี่แก้อันเนี้ยอันเนี้ยมันต้องทำยังไงล่ะครับ มันถึง สามพัน ไหมอะไรไหมคือผมกลัวว่ามันจะเกิน สามพัน ด้วยซ้ำ พี่เขาบอกว่าเฮ้ยถ้าให้ผมแก้พวกเนี้ยมันความจริงพวกคุณทำเองก็ได้นะเดฟพวกคุณแบบ อะไรยังไงเนี่ยทำไม่เป็นหรอหรือว่ายังไงครับ ไอ้เหี้ยแบบ โหคิดในใจแบบไอ้เหี้ยคุณคุณคุณมึงจะเอาอะไรกับเดฟแบบ อ่ามัธยม เออ dev ผมอยู่แค่ระดับมัธยมต้น คือคุณจะเอาอะไรขนาดนั้น ผมก็บอกว่า อ๋อ dev ผมมือใหม่ครับพี่ พอดีเขายังทำอะไรไม่เป็น เขาก็บ่นเลย โอ้ ทำไมทำไม่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ผมแบบ อืม พี่ครับ แล้วสรุปมันยังไงนะครับพี่ พอดีมือถือผมเปิดมาแล้วมันใช้ ยู ไอ ไม่ได้เลยพี่ พี่ต้องมันต้องแก้ยังไงเหรอครับพี่ เขาบอกว่า อ๋อ ถ้า ยู ไอ มันใช้ไม่ได้ใช่ไหม งั้นถ้าผมให้ผมทำให้อะ เดี๋ยวผมเข้าไปใช่ไหม เดี๋ยวผมแบบลบอันเก่าทิ้งเลย แล้วลงอันใหม่ดีกว่า แล้วผมก็ถามว่า แล้วอันนี้ล่ะพี่ ย้ายจุดนั่นจุดนี่ไว้ตรงนั้นอย่างนี้ อ้าวเหรอ งั้น โอ้โห ย้ายจุดคุณรู้ไหมมันง่ายมากเลย เดี๋ยวผมทำให้อย่างนั้นอย่างนี้ ผมก็คุยนะว่าพี่ครับ แล้วเอาช่วงพี่วางเวลาไหนบ้าง พี่วางเวลาไหนบ้าง คือความจริงอะเงินในบัญชีผมตอนนั้นอะ มีอยู่แค่ พันห้าสองพันอะ มีตีรวมๆคือสองพัน ผมแบบเฮียมันจะถึงหรือเปล่าวะ